แฉภาพวงจรปิดภายในบ่อนโควิดระยอง พบทั้งคนเล่นคนดูจับกลุ่มมั่วสุม แฉภาพวงจรปิดภายในบ่อนต้นตอโควิดจังหวัดระยอง พบทั้งคนเล่นคนดูจับกลุ่มมั่วสุม มีผู้ที่อ้างว่าเคยเข้าไปเล่นพนัน นำภาพออกมาเปิดเผยว่าเป็นภาพในบ่อนวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม จากกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง แถลงข่าวพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม เป็นจำนวน สามสิบหก คน มีต้นต่อจากบ่อนการพนันแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดระยอง กระทั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สั่งตรวจสอบเรื่องนี้ จนมีคำสั่งให้พลตำรวจตรีประภัสเดช เกตพันธ์ ผบก.ภ.จังหวัดระยอง มาปฏิบัติราชการที่สปก.ตร.โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิม หลังจากเจ้าตัวออกมายืนยันในจังหวัดระยองไม่มีบ่อนการพนัน แต่อาจเป็นการลักลอบเล่นกันเอง โดยที่ตั้งของโกดังซึ่งระบุว่าเป็นบ่อนนั้น อยู่ริมถนนจิตพันธ์ ข้างบขส.เก่า ตำบลท่าประดู่ อำเภอเมืองระยอง พบเป็นโกดังสร้างใหม่หนึ่งชั้น มีพื้นที่ขนาดใหญ่ พื้นที่โดยรอบถูกปิดมิดชิด ซึ่งเมื่อวานนี้ พันตำรวจเอกพรัสรุต วัชระธนโยธิน ผกก.สภ.เมืองระยอง พาสื่อมวลชนเข้าไปสำรวจแต่ไม่พบตามที่ระบุ โดยคาดว่าน่าจะเป็นโกดังเก็บสินค้ามากกว่า ซึ่งจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบต่อไปอย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากผู้ที่ระบุตัวตนว่าเคยเข้าไปเล่นข้างในบ่อนการพนันดังกล่าวนำภาพวงจรปิดภายในบ่อนมาเปิดเผย ก่อนจะปรากฏเป็นข่าวว่าเป็นต้นตอของการแพร่เชื้อ โดยในภาพพบบรรดานักพนันจำนวนมากกำลังจับกลุ่มมั่วสุมเล่นการพนันหลายโต๊ะ ซึ่งมีทั้งคนเล่นและคนที่มามุงดู ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด